ผมกับเพื่อนซี้ชื่อเบนไปเที่ยวบ้านร้างเก่าแก่กลางป่าลึก มีข่าวลือว่าบ้านหลังนี้มีคำสาป ใครเข้าไปท้าทายจะต้องเจอดี เบนมันไม่เชื่อ เลยปากดีท้าทายคำสาปเสียงดังลั่น ถ้ามีจริงก็ออกมาเลย ตกกลางคืน ผมได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนกระซิบอยู่ข้างหู พลิกตัวไปมองเบน เบนหลับลึกเหมือนตาย แต่ที่น่าขนลุกคือ เงาบนกำแพงมันไม่ได้เป็นเงาของเบน เงาตะคุ่มค่มเหมือนคนแก่หลังค่อมกำลังจ้องมองมาที่ผม ผมรีบปลุกเบน เบนตื่นมาก็ทำหน้างง ผมเล่าให้ฟัง เบนหัวเราะบอกว่าผมคิดมาก แต่พอเบนลุกขึ้นยืน เงาของเขากลับไม่ขยับตาม เบนเริ่มหน้าเสีย เฮ้ย นี่มันอะไรวะ เบนพึมพำ ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับวูบ ผมได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาจากมุมห้อง พอไฟติดขึ้นมาอีกครั้ง เบนก็หายไปแล้ว เหลือทิ้งไว้แค่รอยเท้าเปื้อนโคลนที่พื้น มุ่งหน้าไปยังห้องใต้ดิน ผมไม่รู้ว่าเบนไปไหน แต่ผมรู้ว่าคำสาปมันมีอยู่จริง และการท้าทายมันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด